สวัสดีครับมาพบกับผมเกษตรง่ายๆสไตล์นายบุญยฤทธิ์นะครับซึ่งวันนี้นะครับก็พาทุกท่านมาดูแปลงชมพู่ที่เราปลูกผ่านไปนะครับตอนนี้ก็ หนึ่งเดือนเต็มนะครับ หลังจากที่เราปลูกผ่านไปนะครับหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ต้นชมพู่ก็เริ่มถอดยอดออกมาแล้วนะครับถอดยอดออกมาแล้วนะครับที่เห็นนะครับ ตอนนี้ก็กำลังรดน้ำนะครับในช่วงเย็นนะครับ จะรดช่วงนี้จะรดช่วงเย็นช่วงเดียวทุกวันนะครับ ก็ประมาณห้าโมงเป็นต้นไปนะครับ เริ่มรดน้ำ ใช้หัวฉีดผีเสื้อนะครับตัวนี้ ครับก็ตอนนี้หลังจากยอดแรกที่มันเริ่มถอดมานะครับเริ่มถอดมาเนี่ย มันก็เริ่มเป็นใบเขียวอ่อนแล้วนะครับ เขียวอ่อนก็คือมันเริ่มแก่แล้วนะครับมันก็ จะเปลี่ยนเป็นสีเข้มแล้วก็มียอดใหม่นะครับก็จะเตรียมออกมาทันทีนะครับหลังจากที่เป็นใบสีเขียวเข้มนะครับ ยอดใหม่ก็จะออกมา นี่คือแปลงชมพู่ที่เราลงนะครับ ตั้งใจที่จะลงตอนแรกก็คือ ร้อยกว่าต้นนะครับประมาณร้อยกว่าต้นแต่ว่า ทดลองดูก่อนนะครับแปลงนี้ก็เลยลงแค่แปดสิบต้นนะครับ แปดสิบต้นเท่านั้นเอง ถอดยอดออกมานะครับ ส่วนฝรั่งนะครับ ฝรั่งที่เราลงเป็นกิมจูนะครับตัวนี้ ที่เราลงนะครับ ทั้งหมดในแปลงนี้นะครับทั้งหมดที่เราลงนะครับ ก็ประมาณสี่ร้อยกว่าต้นนะครับประมาณสี่ร้อยกว่าต้นนะครับ ก็ถือว่าไม่น้อยนะครับฝรั่งนะครับ หลังจากผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ที่เราปลูกเราก็ทำการตัดนะครับ ตัดแต่งกิ่งเพื่อเร่งให้มันอถอดยอดใหม่ออกมานะครับนี่ก็คือผลหลังจากการตัดก็ถอดยอดออกมานะครับหนึ่งเดือนผ่านไปเนี่ย ยอดใหม่ออกมาแล้วนะครับ ตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าตัดเพื่ออะไรนะครับเพราะต้นมันกำลังสูงเราก็ไปตัดมันลง แต่พอเราตัดผ่านไปนะครับก็รู้เลยนะครับว่าตอนนี้นะครับ มันเริ่มถอดยอดออกมาใหม่ ทำให้ลำต้นเนี่ยอวบขึ้นนะครับสมบูรณ์ขึ้นส่วนยอดนะครับ เราก็จะได้ยอดกิ่งก้านเยอะขึ้นกว่าเดิมการที่ต้นมันแตกกิ่งก้านเยอะเราก็จะได้ผลนะครับเยอะด้วยนะครับส่วนยอดที่อยู่ด้านล่างนะครับเนี่ย ตอนนี้ ถ้ามันถอดยอดออกมาแล้วก็โตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสี่เดือนหรือห้าเดือนเราสามารถที่จะเก็บลูกในจุดนี้ได้เลยนะครับ อายุยังไม่มากเราสามารถเก็บผลได้เลยนะครับเพราะว่าตรงนี้จะแข็งแรงแล้วก็สามารถให้ผลที่สมบูรณ์ได้แต่ถ้าหากเกิดอยู่ในช่วงนี้นะครับ สี่ห้า เดือนนี่คือตัดทิ้งเลยนะครับลูกที่มันเกิดขึ้นมาใหม่ ทุกต้นนะครับตอนนี้คือกำลังถอดยอดออกมาใหม่หมดเลย บางต้นก็อาจจะสูงบ้างครับตัวนี้ อาจจะตัดแต่งใหม่นะครับบางทีนะครับอาจจะตัดทิ้งนะครับ รอให้ด้านล่างมันถอดก่อนตอนแรกผมตัดนี่เลยสูงมากนะครับผมจะทำการตัดทิ้งเลยตรงนี้เลย นำแตกขึ้นมาก่อนครับแตกกิ่งขึ้นมาก่อน ส่วนชมพู่นะครับก็อย่างที่บอกนะครับหนึ่งเดือนผ่านไปเนี่ยออกมาเร็วมากนะครับ ถอดยอดออกมาเต็มเลยเนี่ย ต้องปรับน้ำหมุนไปทางอื่นก่อน เรามาดูกันครับ นี่เห็นไหมครับ ชมพู่เนี่ยต้องการน้ำมากนะครับเนี่ย นี่คือถอดยอดออกมาทุกฉัดเลยเห็นไหมครับ นี่ตรงนี้มียอดด้านล่างด้วยนะครับโผล่ขึ้นมาแสดงว่าแตกกิ่งเยอะแน่นอนนะครับเนี่ย โอ้โห ด้านล่างมีไหมด้านล่างยังไม่มี ต้นเล็กนะครับยังไม่โต แต่ ประมาณหนึ่งปีนะครับหนึ่งปี ถ้าหากเราบำรุงดี สูงท่วมหัวได้สบายนะครับ สูงท่วมหัวได้สบาย ก็ประมาณนี้ครับสำหรับแปลงนะครับแปลงชมพู่แล้วก็ ฝรั่งนะครับชมพู่เนี่ย เป็นสายพันธุ์ทับทิมจันทร์นะครับเป็นสายพันธุ์ที่ผมลงนะครับเป็นทับทิมจันทร์ ก็ปลูก ต้นมะละกอ เสริมเข้าไปบ้างนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าชมพู่โตหน่อยแล้วก็ตัดทิ้งได้ ส่วนฝรั่งนะครับ ตอนนี้ทุกต้นเลยนะครับ หลังจากผ่านไปหนึ่งเดือนถอดยอดออกมาใหม่หมดแล้วนะครับ ก็รอดูรอติดตามนะครับสำหรับ ฝรั่งและชมพู่ที่ผมปลูกนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับคนที่กำลัง หา ตัวเลือกนะครับแนวทางการปลูก หาอาชีพเสริมนะครับ ต้องการเพิ่มการสร้างรายได้นะครับหลังจากที่เราทำไร่ทำสวนเนี่ย ก็หลายๆอย่างนะครับ อาจจะไม่เห็นผลนะครับก็ลองหันมาดูทางนี้บ้างนะครับของผมก็ลองปรับเปลี่ยนดูนะครับ ลองปรับเปลี่ยนดู ระบบน้ำนะครับเป็นตัวที่ ผ่านเงินไปเยอะมากนะครับ ระบบน้ำหมดไปเยอะกับตัวนี้ ก็โอเคครับไว้ติดตามกันดูเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปลงให้ทุกท่านได้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับการปลูกนะครับ ชมพู่แล้วก็ฝรั่งนะครับ ส่วนเรื่องเทคนิคเนี่ย ผมก็เรียนมาอีกทีนะครับจากอาจารย์ที่ สอนให้ผมอีกรอบหนึ่งนะครับก็มาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้ดูนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ